ธัญญ่า ธัญญาเรศ ยิ้มรับสายสะพาย เมียยืนหนึ่งค่ะ ไฮโซเบลขอคารวะยกเป็นไอดอลเลยค่ะขึ้นแท่นเป็นเมียหลวงยืนหนึ่งไปเลยละค่ะ หลายคนยกให้เป็นไอดอลไปเป็นที่เรียบร้อย สำหรับธัญญ่า ธัญญาเรศ เจ้าของฉายาเมียหลวงลวงสังหารค่ะ และเคยสร้างตำนานไว้มากมาย อย่างล่าสุดก็เพิ่งควงคุณสามีเป็ก สัญชัยมาออกงานด้วยกันแบบหมาดๆในงานเปิดตัวธุรกิจใหม่ค่ะโดยในงานนี้ค่ะไฮโซเบลเองตระกูลลูกพี่ลูกน้องของเป็ก สัญชัยก็มาด้วย โดยได้แชร์ภาพคู่กับธัญญ่า ธัญญาเรศที่สวมสายสะพายสุดเก๋เขียนว่าเมียยืนหนึ่งพร้อมเผยว่าเมื่อผู้หญิงเรามีพี่ย่าเป็นไอดอลเราก็จะเรียนรู้ทัศนคติดีๆจากพี่ย่าได้เช่นกัน ตำแหน่งนี้ยกให้พี่คนเดียวเลย แฮชแท็ก คารวะท่านอาจารย์ แฮชแท็ก ประธานสมาคมเมียยืนหนึ่งแห่งประเทศไทยค่ะ ในขณะที่หนุ่มแทค ภรัณยูสามีของไฮโซเบลก็ได้เข้ามากดไลค์โพสต์ดังกล่าวอีกด้วยค่ะ